แม่โบคะแม่ท้องระหว่างตกขาวกับมูกใสที่ออกมาตอนที่คุณแม่ใกล้คลอดต่างกันยังไงคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้การดูคลิปกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะปกติผู้หญิงเราเนี่ยตอนที่ไม่ท้องเราก็จะมีตกขาวเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะตอนนั้นของรอบเดือนนะคะแล้วก็กรณีที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยผลจากฮอร์โมนตอนท้องนะคะก็จะทำให้คุณแม่มีตกขาวในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นแต่ตกขาวนั้นนะคะลักษณะของเขาคือจะเป็นลักษณะคือใสๆขาวๆไม่มีกลิ่นนะคะไม่คันนะคะแล้วก็ปริมาณเนี่ยก็จะเยอะหน่อยนะคะโดยเฉพาะตอนที่คุณแม่ท้องนะคะกับในส่วนของมูกใสที่ออกมาตอนที่คุณแม่ค่ะจะคลอดลูกมูกใสเนี่ยมันเป็นมูกที่อุดนะคะอยู่ที่ ช่องคลอดใช่ไหมคะเวลาที่มีการเคลื่อนต่ำของศีรษะทารกใช่ไหมคะก็จะมีการกดนะคะตรงบริเวณตรงนี้มูกนะคะก็จะหลุดออกมานะคะลักษณะของมูกตรงนี้นะคะก็คือจะมีลักษณะก็คือสีออกใสๆ ขาวๆนะคะข้นๆนิดนึงนะคะบางทีค่ะมูกตัวนี้ก็อาจจะมีเป็นสีชมพูปนมาด้วยนะคะหรือว่าบางทีค่ะมูกตัวนี้ค่ะก็จะมีเป็นแบบสีแดงๆนะคะเป็นเลือดเนี่ยออกมาด้วยนะคะซึ่งในกรณีนี้ค่ะมันจะหลุดออกมาก็คือตอนที่คุณแม่ค่ะใกล้จะคลอดลูกแล้วนะคะบ่งบอกว่าปากมดลูกแม่เปิดแล้วถ้าในกรณีที่แบบมูกใสนะคะที่ว่าเป็นมูคลัสปลักนะคะหลุดออกมาแบบนี้เตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลค่ะแม่